วันนี้จะมาสัมภาษณ์ไพ่ซึ่งเป็นสำรับเก่านะสำรับแรกๆเลยที่ซื้อมา แต่ตอนนั้นยังคือยังมือใหม่ยังอ่านหน้าไพ่น้องไม่ค่อยออก ก็เลยเก็บเข้ากูไป วันนี้เลยเอามาสัมภาษณ์ใหม่ คำถามแรกเลย คือเราตั้งชื่อว่าน้องจันทรา น้องจะโอเคไหม แล้วไพ่ก็ออกมาเป็น Wheel of Fortune ซึ่งเราคิดว่าก็คงโอเคแหละ และคำถามต่อไป นิสัยของน้อง เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ที่ออกมาก็จะมี King of Pentacles แปดดาบ และ The Star นะ นิสัยของน้องโดยรวมก็คือน้องมีนิสัยแบบเป็นอาเซีย นิสัยรวย แล้วน้องก็เป็นดวงดาวแห่งความหวังเลย ใครที่แบบมีความคิดติดพันอยู่ เหมือนมีพัฒนาการผูกจิตใจอยู่ น้องเนี่ยพร้อมจะพาไปสู่อิสรภาพ ในคำถามต่อมา เราก็จะมาดูว่าน้องมีจุดแข็งตรงไหนไพ่ที่ออกมาก็จะมี The Moon The Devil Judgment จุดแข็งของน้องเนี่ยก็คือการทำงานกับอิทธิพลด้านมืด หรือจิตใต้สำนึกที่มาควบคุมจิตใจ เก่งเรื่องด้านมืดในจิตใจคน ความปรารถนาเอ่ย กิเลสเอ่ย และน้องเนี่ยก็จะบอกอย่างตรงไปตรงมาเลยนะ สำรับนี้ก็เป็นไพ่เกี่ยวกับพระจันทร์และจุดแข็งของน้องก็ได้ The Moon ขึ้นมา นี่ก็คือแบบว่า แข็งแข็ง คำถามข้อต่อไป ข้อจำกัดของน้อง น้องกับไม่ค่อยชอบสอน เรื่องความชำนาญในงานเอ่ย เรื่องการหาเงินเอ่ย น้องจะถนัดด่ามากกว่านะ คำถามข้อต่อไปคือ เรากับน้องจะทำงานร่วมกันยังไงและไพ่ที่ได้ก็คือ The Lover The Fool Page of Cups น้องก็บอกว่าเราควรจะทำงานกันแบบใช้ความรู้สึก ใช้จินตนาการ มีอิสระทางความคิด อย่าไปฟิกความหมายมาก ก็ดูหน้าไพ่แล้วทำงานทำนายออกมาตามความรู้สึกจะดีกว่า ตัวน้องเองอะฟาดแล้ว น้องเลยอยากให้เราใช้ความรักความเมตตาเข้าไปในการอ่านไพ่ด้วย คำถามข้อต่อไป เราจะได้เรียนรู้อะไรจากการใช้น้องในการทำงานบ้าง ก็คือ ทุกอย่างที่ปรารถนาจะได้รู้ ก็จะได้รู้ จะได้เห็นถึงสัจธรรมที่เลี่ยงไม่ได้ วัฏจักรชีวิต การเกิดขึ้นจบลงและการเกิดขึ้นใหม่ ได้เรียนรู้ที่จะ balance ปรับสมดุลระหว่างโลกภายนอกและโลกภายใน แล้วน้องมีอะไรอยากจะบอกเราไหม น้องอยากบอกว่าให้เราใช้อิสระทางความคิด ใช้ใจและสัญชาตญาณ ถึงน้องจะเป็น Devil ก็คือเราที่ถามมาตอนจุดแข็งมันขึ้น Devil มาแล้ว แต่เนี่ยให้เห็นว่าสองภาพ King Cup กับ Devil หันหน้าเข้าหากัน น้องก็อยากให้เชื่อมั่นในตัวเองและก็เชื่อมั่นในน้องด้วย ถึงแม้น้องจะเข้าไปทำงานด้านมืดในจิตใจ แต่ก็ทำเพื่อหาคำตอบที่ดีที่สุด ความสัมพันธ์ของเรานั้นก็จะแบบจับมือกันไปยาวๆ น้องรักกันแหละดูออก ก็คือใช้น้องเป็นสำลักหลักดังคู่ชีวิตได้เลย อันนี้เราถามน้องว่าน้องเห็นเราเป็นคนยังไง น้องบอกว่าเราเป็นคนมีทักษะบ้างงาน ใส่ใจรายละเอียดดี มีทั้งความเป็นพ่อที่ดี มีความเป็นผู้นำ และมีเสน่ห์น่าดึงดูดแบบผู้หญิงแบบสาวมั่นด้วย เออ น้องลองเราในแง่ดีไปปะเนี่ย และคำถามสุดท้ายเราอยากให้น้องเปิดไพ่ประจำตัวของเราขึ้นมา เพื่อเป็นการลองของน้องนั่นแหละ และสรุปก็คือก็ได้ไพ่ประจำตัวของเราขึ้นมาหนึ่งใบ ซึ่งก็แปลว่าน้องโอเค น้องพร้อมใช้งานแล้ว สรุปว่าน้องมีพลังงานในตัวเองแล้ว เหมาะกับการเอาไปค้นหาคำตอบที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจของคนที่มาดูนั่นเอง